คนในครอบครัวมักจะคาดหวังความเป็นผู้ใหญ่จากเรา แล้วไฉนถึงมองตัวเราเป็นแค่เด็ก พันธะที่ผูกมัดเราด้วยสายเลือด ไม่ว่าคุณจะมีวุฒิภาวะเติบโตเยี่ยงไร สุดท้ายก็เป็นได้แค่เด็กตัวน้อยของพ่อแม่อยู่ดี สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Don't Breathe 2 ลมหายใจสั่งตาย 2 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่หนูน้อยคนหนึ่ง ที่เธอสามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ไฟไหม้ จากบ้านที่กำลังแผดเผา ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอถูกขนานนามว่าฟินิกซ์แต่ใช่ว่าชีวิตของเธอจะราบรื่นต่อไป เนื่องจากในวันนั้น วันที่เธออยู่ในป่าที่แสนเงียบสงัดเพื่อเอาตัวรอด เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่กำลังเข้ามา นั่นก็คือเจ้าหมาร่างโต ฟินิกซ์รีบวิ่งอย่างสุดแรงเกิด หลบหลีกปีนป่าย ใช้ทักษะในการเอาตัวรอดทุกอย่างที่มีอยู่ จนเธอไปเจอกับปืนกระบอกหนึ่ง คาดว่าจะรอด แต่แล้วเธอก็ต้องจนมุม เมื่อเจอกับชายชราร่างโต เป็นอีกครั้งที่ฟินิกซ์พ่ายแพ้ผู้เป็นพ่อของตน นี่คือบททดสอบที่พ่อนามว่านอร์แมนสอนสั่งให้ลูกสาวเป็น คือทักษะการเอาตัวรอด เป็นแค่หนึ่งในวิชาที่พ่อสอนให้ลูก พ่อของเขานั้นตาบอด แต่มีทักษะการได้ยินที่ดีเยี่ยม แถมประสาทสัมผัสก็ดีกว่าคนทั่วไป เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครู ถึงแม้ฟินิกซ์จะเติบโต สามารถตัดผมให้พ่อได้แล้ว แต่ทุกวันฟินิกซ์ก็ต้องทำการบ้านส่งพ่อ ซึ่งถึงแม้เธอจะทำถูกทุกข้อ พ่อก็ไม่อนุญาตให้เธอไปเที่ยวในเมืองอยู่ดี อ้างว่าวันนี้ลูกสอบไม่ผ่าน เอาตัวรอดไม่ได้ งดออกไปเที่ยว ขณะนั้นเฮนาเดส คนรับส่งต้นไม้ก็ได้มาพอดี เพื่อมารับต้นไม้ไปขายต่อ โนแมนนั้นเพาะพันธุ์ต้นไม้ไว้มากมายทำให้มีลูกค้าประจำอยู่เสมอ และบางครั้งบางครา คนสวนต้นไม้คนนี้ก็จะเป็นคนพาฟินิกซ์ไปเปิดหูเปิดตา ดูโลกภายนอกบ้าง ซึ่งณตอนนี้ฟินิกซ์ไม่ได้เข้าเมืองเกือบ3 เดือนแล้ว เฮนาเดสก็ช่วยเกลี้ยกล่อม ว่าการบีบรัดมากเกินไป จะทำให้เด็กไม่มีความสุขนะ ให้เธอได้มีอิสระบ้าง นั่นทำให้นอร์แมนใจอ่อน และยอมให้ฟินิกซ์ออกไปเที่ยวกับเฮนาเดส ขณะนั่งรถไปฟินิกซ์ก็ฮัมเพลง ซึ่งเธอก็ไม่รู้หรอกว่าเพลงอะไร เพราะเธอจำชื่อเพลงไม่ได้ แต่รู้แค่ว่าตอนเด็กๆ แม่มักจะร้องให้เธอฟัง เห็นฟินิกซ์อาลัยอาวรณ์ผู้เป็นแม่ เฮนาเดสเลยอาสาพาเธอไปเยี่ยมแม่ แต่ฟินิกซ์ก็รู้ดีว่าพ่อคงไม่อนุญาตแน่ เฮนาเดสเลยบอกว่าถ้าฉันไม่พูดเธอไม่พูด เขาก็จะไม่รู้นะ ด้วยเหตุนั้นทั้งสองเลยดิ่งตรงไปที่บ้านเก่าผุพัง มีรอยไหม้เต็มไปหมด นั่นก็เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แม่เธอโดนไฟคลอกตาย ฟินิกซ์ได้มาไว้อาลัยต่อผู้เป็นแม่ ซึ่งในบ้านหลังนั้นฟินิกซ์ก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรอยู่บางอย่าง แต่เธอก็ไม่กล้าไปสำรวจดู รีบขึ้นรถเพื่อกลับไปเข้าเมือง ถึงแม้จะเข้าเมืองก็ใช่ว่าฟินิกซ์จะมีเพื่อน เนื่องจากเธอไม่เคยเข้าสังคม ได้แต่จินตนาการว่าได้เล่นกับเด็กๆอย่างสนุกสนาน แต่มันคงเป็นได้แค่ความคิด แค่จะทักก็ยังไม่กล้า จนเฮนาเดสได้เรียกเธอกลับขึ้นรถ จะพาไปส่งที่บ้านแล้วนะ ฟินิกซ์ก็บอกว่ารอก่อนได้ไหม ขอเข้าห้องน้ำก่อนซึ่งฟินิกซ์ก็รีบไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆหลังจากที่ทำธุระเสร็จสรรพก็มีชายแปลกหน้ามาทักทายซึ่งฟินิกซ์ก็ไม่เล่นด้วยเธอไม่เคยไว้ใจคนแปลกหน้าโชคยังดีที่ฟินิกซ์เอาชาโดหมาคู่ใจประจำบ้านเพียงแค่เธอผิวปากเจ้าหมาก็จะงับนายจนคอขาดนั่นเป็นคำขู่ที่ฟินิกซ์ให้ทำให้ชายแปลกหน้าไม่กล้าทำอะไรเธอแต่ในขณะที่ฟินิกซ์เดินผ่านเข้าไปชายแปลกหน้าได้สัมผัสเส้นผมของฟินิกซ์ที่มันเป็นสีขาวผิดปกติซึ่งถูกถ่ายทอดมาผ่านพันธุกรรมที่ไม่สมบูรณ์ชายแปลกหน้านามว่าเรเขาดูสนใจในตัวฟินิกซ์มากเลยบอกให้ลูกน้องขับรถตามไปตัดภาพมาที่ฟินิกซ์เธอได้กลับบ้านมาเจอกับพ่อซึ่งเฮนาเดสก็ขอนอร์แมนต่อว่าครั้งหน้าฉันจะพาเธอไปเที่ยวอีกแต่พ่อก็ยืนกรานว่าพอแค่นี้แหละเท่านี้ก็มากเกินพอซึ่งแน่นอนฟินิกซ์ย่อมไม่พอใจแต่จะขัดใจพ่อก็กระไรอยู่ซึ่งเฮนาเดสก็ช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยประโยคที่ว่าคุณเป็นคนชั่วเคยทำเรื่องแย่ๆมาเยอะคุณอาจจะไม่ชอบโลกใบนี้แต่อย่าเอาความชอบส่วนตัวไปยัดใส่เด็กแบบนั้นปล่อยให้เด็กได้เติบโตและมีชีวิตเป็นของตัวเองเถอะให้เธอมีความคิดบ้างซึ่งนอร์แมนก็ตอบว่าไม่ต้องพูดนอร์แมนเขาเป็นคนแก่และล้าหลังมักจะพึ่งพาตัวเองมากกว่าคนอื่นเพราะเขาเชื่อในคำที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเข้าใจเรามากกว่าตัวเองตัดภาพมาที่เฮนาเดสเธอกำลังขับรถเข้าเมืองเพื่อกลับบ้านแต่ระหว่างทางก็เจอกับชายแปลกหน้าและหมู่เพื่อนมาดักรอเธอเอาไว้เฮนาเดสก็ลงไปเจรจาขอร้องละให้ฉันผ่านเธอมันเป็นเส้นทางเดียวที่จะเข้าเมืองซึ่งนายเรที่เป็นหัวโจกก็ยอมให้เธอผ่านไปนั่นก็เพราะว่าเธอมีปืนเหน็บอยู่ที่เอวแต่เมื่อเธอกลับมาขึ้นบนรถขับรถไปได้ไม่ไกลก็มีคนร้ายจู่โจมเธอเข้ามาจากเบาะหลังเป็นการลอบสังหารที่สมบูรณ์แบบซึ่งเฮนาเดสไม่ทันจะตั้งตัวถึงแม้จะมีปืนแต่ก็ไม่มีโอกาสจะใช้มันตัดภาพกลับมาที่ฟินิกซ์วันนี้เป็นอีกวันที่พ่อให้การบ้านเธอสำหรับทั้งเดือนหน้าซึ่งฟินิกซ์ก็ได้แต่บ่นว่าหนูอยากเรียนที่โรงเรียนเหมือนเด็กทั่วไปแต่พ่อก็บอกว่ามันไม่จำเป็นแค่เท่าที่พ่อสอนมันก็มากกว่าเด็กทั่วไปแล้วในขณะที่สองพ่อลูกปะทะฝีปากอยู่ชาโดเจ้าหมาร่างโตดูเหมือนว่ามันจะได้กลิ่นที่แปลกประหลาดเลยออกไปสำรวจรอบบ้านซึ่งในป่าที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเจ้าหมาน้อยก็โดนโจมตีจากบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีกับบ้านหลังนี้และพวกมันก็ได้ล้อมบ้านหลังนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วตัดภาพมาที่ตาแก่นอร์แมนเขาได้จัดเตรียมอาหารให้กับเจ้าหมาน้อยแต่เรียกเจ้าหมายังไงก็ไม่ตอบเมื่อจะไปเทอาหารใส่จานมือเขาก็สัมผัสได้ว่าจานข้าวหมายังเต็มน่าแปลกเจ้าหมาของเขาหายไปไหนเรียกยังไงมันก็ไม่โต้ตอบนอร์แมนเลยตัดสินใจเดินออกจากบ้านเพื่อไปหามันทันทีที่ตาแก่ก้าวย่างออกไป ก็มีคนแปลกหน้าบุกรุกเข้ามา ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือเจ้าหนูฟีนิกซ์ซึ่งฟีนิกซ์ก็พอรู้ดีว่าเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินมาไม่ใช่ของพ่อเธอแน่ๆเธอเลยรีบหลบซ่อนหามุมอับของห้องห้องนี้เป็นห้องของเธอจะมีใครรู้ดีกว่าเธออีกเธอสามารถหลบสายตาของผู้บุกรุกเข้ามาและวิ่งหนีออกจากห้องไปแต่ทว่ากลับมีอีกคนที่กำลังเดินขึ้นบันไดขึ้นมาฟีนิกซ์เลยใช้ไหวพริบปิดไฟก่อนจะปีนบันไดลงไปทำให้นักเลงทั้งสองคนไม่เห็นเธอใช้ความคล่องตัวและปฏิภาณอย่างมากในการหลบหลีกและด้วยความที่เธอตัวเล็กก็สามารถหลบซ่อนได้ง่ายหลบหลีกสายตาผู้บุกรุกตัดภาพมาที่นอร์แมนเขาได้ใช้ทักษะการสะกดรอยจนมาเจอกับเจ้าหมาน้อยแต่ทว่าณตอนนี้มันไม่มีลมหายใจตาแก่ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกแต่เมื่อเขาสัมผัสได้ว่าเจ้าหมาคู่ใจมีบาดแผลมันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุเนื่องจากตาแก่ได้เจอกับเม็ดตะกั่วที่ถูกฝังเอาไว้ในร่างเจ้าหมาน้อยนั่นทำให้เขาเคืองโกรธใครกันที่กล้าทำกับหมาของฉันแบบนี้วิญญาณจอห์นวิกได้สวมร่างตาแก่เป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าใครเขาก็พร้อมจะล้างแค้นตัดภาพกลับมาที่ฟีนิกซ์เจ้าหนูน้อยออกมาจากที่ซ่อนเพื่อหวังว่าจะรีบออกจากบ้านหลังนี้แต่ไม่ทันจะไปถึงประตูใหญ่ก็มีคนมาดักรอเอาไว้ซึ่งเจ้าหมอนั้นมีปืนฟีนิกซ์เลยต้องจำยอมในคราที่เธอสิ้นหวังก็มีมือหนึ่งพุ่งเข้ามาช่วยเหลือนั่นคือมือของผู้เป็นพ่อพ่อได้บอกให้เธอไปหลบซ่อนในตู้ซึ่งฟีนิกซ์ก็ไม่ลังเลที่จะวิ่งไปห้องใต้ดินกลับไปซ่อนตัวในห้องนิรภัยซึ่งคนร้ายได้ตามตัวฟีนิกซ์ทำให้เจ้าแก่นอร์แมนสามารถหลบหลีกไปตั้งหลักได้ทันนั่นก็เพราะว่าเมื่อกี้กระสุนมันลั่นใส่แขนเขาเขาเลยรีบมาทำแผลที่โรงรถในส่วนฟีนิกซ์เธออยู่ในห้องนิรภัยก็จริงแต่มันก็ไม่ต่างอะไรกับกรงขังที่จองจำเธอเอาไว้ซึ่งคนร้ายก็พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อให้เธอออกมาคนร้ายมันมาเป็นกลุ่มแก๊งซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีไอ้หัวทองเจ้าเด็กหน้าเสรอได้เห็นคราบเลือดที่โรงรถมันเลยเข้าไปสำรวจที่นั่นเพื่อตามหาตาแก่เขาพยายามเดินอย่างเงียบแต่เท้าของเขาก็เบียดเข้ากับบางสิ่งซึ่งเหนียวเหนอะหนะสังเกตดูดีๆก็รู้ว่ามันเป็นกาวแต่ทว่าจู่ๆเจ้าหนุ่มหัวทองก็ได้กรีดร้องออกมาทำให้พี่ชายของมันที่อยู่ในบ้านรีบตามมาดูที่โรงรถเนื่องจากน้องชายของมันโดนตาแก่ใช้กาวปิดปากปิดจมูกทำให้ไม่มีอากาศหายใจพี่ชายของมันมาเห็นทันเลยช่วยให้น้องชายมีอากาศหายใจโดยการเจาะรูเล็กๆที่แก้มทำให้น้องรอดตายอย่างเฉียวเฉียดสองพี่น้องรู้สึกโกรธเคืองมากและเริ่มสัมผัสได้ว่าตาแก่นี้ไม่ธรรมดาและที่โรงรถนั่นเองพวกเขาก็ได้เห็นตราสัญลักษณ์ของหน่วยซิลงานนี้เลยต้องตามเรมาช่วยดูเหมือนว่าตาแก่หนังเหนียวคนนี้จะเคี้ยวยากพอสมควรระหว่างนั้นตาแก่โนแมนก็ได้หลบซ่อนตัวที่ใต้ถุนบ้านในขณะเดียวกันฟีนิกซ์ก็ดูเหมือนจะแย่เนื่องจากคนร้ายได้ปล่อยน้ำเข้าใส่ตู้นิรภัยของเธอถ้ารอต่อไป น้ำคงล้นตู้และทำให้เธอไม่มีอากาศหายใจเป็นแน่แท้โชคดีที่ตาแก่โนแมนลักลอบเข้ามาและปิดก๊อกน้ำได้ทันเขาได้ปิดล็อกห้องประตูใต้ดินทำให้คนร้ายที่เหลือไม่อาจเข้ามาแต่ทว่าห้องใต้ดินก็มีคนร้ายอยู่อีกคนซึ่งมันคนนั้นมีปืนแต่ด้วยความฉลาดของตาแก่นอร์แมนเขาได้ปล่อยแก๊สออกมาทำให้ทันทีที่มีการลั่นไกหรือสะเก็ดไฟเพียงเล็กน้อยในนี้ก็จะมีระเบิดตูมตามคนร้ายเลยทำการถอดสายไฟและขู่ว่าถ้าไม่ออกมาจากที่มืดแล้วก็ฉันจะช็อตลูกสาวแกให้ตายอยู่ในตู้นิรภัยตาแก่เลยรีบโผล่ออกมาจากเงามืดทำการต่อกรกับคนร้ายถึงแม้เขาจะงำเงือกแต่ใช้วาทัศะการต่อสู้ของเขาจะขึ้นสนิมเขาต่อกรกับคนร้าย1 ต่อ 1แต่ดูเหมือนจะพลาดท่าเนื่องจากเขาช้ามากเกินไปเขาไม่รู้จะทำอย่างไรเลยดึงสายไฟออกมาจากตู้นิรภัยใช้สะเก็ดไฟเพื่อจุดชนวนแก๊สที่เขาได้ปล่อยก่อนหน้านี้ก่อนจะหาที่กำบังนานทำให้คนร้ายโดนแผดเผาโดยที่ตาแก่ได้รับบาดแผลเพียงเล็กน้อยซึ่งนั่นก็ทำให้เขาสามารถช่วยเหลือลูกสาวอันเป็นที่รักได้ทันและรีบหนีออกไปจากห้องนี้โดยใช้ทางลัดที่มีแต่พวกเขาที่รู้ตัดภาพมาที่คนร้ายตอนนี้เรผู้เป็นหัวหน้าได้มาพร้อมปืนลูกซองงานนี้นายใหญ่ขอลงมือเองหวังพึ่งลูกน้องไม่ได้เลยพวกเขาได้ออกสำรวจทั่วบ้านเพื่อตามหาตาแก่นอร์แมนและหนูน้อยฟินิกซ์ซึ่งไม่นานก็ได้โบ๊ะบ้ากันที่โรงเรือนตาแก่ไม่ยอมออกจากเงามืดจนเรได้ตะโกนขู่เจ้าหนูน้อยถ้าได้ยินฟังไว้นะคนที่น่ากลัวไม่ใช่ฉันแต่เป็นตาแก่ที่อยู่ข้างเธอต่างหากมันเป็นใครฉันไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือมันทำอะไรเอาละตาแก่จะให้ฉันบอกความลับหรือจะออกมาพูดเองซึ่งทันทีที่เรจะบอกความจริงตาแก่ก็ยอมโผล่ออกมาเพื่อต่อกรกับคนร้ายมากมายซึ่งนั่นก็เป็นอีกครั้งที่ตาแก่งำเงือกแพ้พ่ายจนพวกนี้ทันทีที่เรได้ตัวฟินิกซ์เขาก็บอกให้เด็กน้อยใจเย็นฟังฉันอธิบายและเรก็ได้ถอดหมวกของตนเปิดเผยเส้นผมที่เป็นสีขาวคล้ายกับของฟินิกซ์นั่นก็เพราะว่าเรเป็นพ่อแท้ๆของฟินิกซ์เส้นผมสีขาวเหล่านี้มันถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมเดี๋ยวพ่อจะเล่าความจริงให้ฟังหลายปีก่อนบ้านของเราถูกไฟไหม้ซึ่งตำรวจก็หาว่าเป็นความผิดพ่อพ่อต้องติดคุกไป8 ปีซึ่งทันทีที่พ่อออกมาได้พ่อก็รีบตามหาตัวลูกทันทีพ่อรอคอยเวลานี้มานานได้แต่ดักรอลูกที่บ้านเก่าเมื่อได้เห็นลูกไปเคารพศพแม่พ่อก็ปลาบปลื้มดีใจมากเอาเป็นว่ากลับไปกับพ่อนะคำกล่าวที่เรพูดมันช่างสอดคล้องกับทุกสิ่งที่ฟีนิกซ์รู้ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงวันเกิดพ่อของเธอก็จำได้ซึ่งนั่นทำให้ฟีนิกซ์คล้อยตามและยอมไปกับคนแปลกหน้าที่อ้างว่าเป็นพ่อของเธอแต่ก่อนจากลาเรได้สั่งลูกน้องให้ฆ่าตาแก่นั้นทิ้งซะแต่อย่าเพิ่งลงมือจะฆ่ามันต่อหน้าลูกกูไม่ได้พามันไปที่อื่นทันทีที่ลูกน้องอุ้มตาแก่ขึ้นมาเขาก็พยายามต่อสู้เต็มที่เพื่อเอาลูกสาวที่รักกลับมาและเมื่อฟีนิกซ์เห็นตาแก่กำลังดิ้นรนเธอก็พยายามต่อสู้เพื่อไปช่วยเหลือตาแก่นั่นทำให้ทั้งสองรอดพ้นและหลบหนีไปยังห้องใต้ดินตาแก่รีบพาตัวเธอกลับบ้านตั้งค่ายกลเพื่อเตรียมพร้อมตั้งรับซึ่งระหว่างทางฟีนิกซ์ก็ถามตาแก่ว่าหนูชื่อจริงว่าอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วแม่หนูล่ะเธอรูปร่างเป็นยังไง ซึ่งคำถามทั้งหมดทั้งมวลตาแก่ไม่อาจตอบได้และแสดงสีหน้าที่ชัดเจนว่ามีพิรุธอย่างเห็นได้ชัดตัดภาพมาที่เรเขาได้เอาเสื้อตาแก่ไปให้เจ้าหมาคู่ใจดองดมและสั่งการให้ออกล่าตอนนี้ตาแก่กำลังเจรจากับฟีนิกซ์เพื่อให้เธอเชื่อฟังแต่ฟีนิกซ์ก็อยากรู้คำตอบว่าสิ่งที่ชายแปลกหน้าพูดจริงหรือไม่ในจังหวะนั้นเองเจ้าหมาก็ได้พุ่งทะยานเข้ามาหาตาแก่ทำให้ตาแก่ถูกไล่ต้อนจนมาหลบซ่อนที่ห้องใต้หลังคาตอนนี้ฟีนิกซ์เปล่าเปลี่ยวและโดดเดี่ยวเธอไม่รู้ว่าจะเชื่อใครได้บ้างตาแก่ที่เลี้ยงดูเธอหรือชายแปลกหน้าที่แอบอ้างว่าเป็นพ่อเธอเลือกที่จะเดินหนีไม่สนใจใครทั้งนั้นชีวิตหนูหนูขอกำหนดเองตัดภาพมาที่ตาแก่เขาเผชิญหน้ากับเจ้าหมาและพร้อมจะลั่นไกใส่มันแต่ด้วยความใจดีเขาเป็นคนรักหมาเลยไม่กล้าลั่นไกได้แต่กักขังมันเอาไว้ในส่วนของฟีนิกซ์เธอเดินออกจากบ้านได้ไม่ไกลสุดท้ายก็ยอมกลับมาเนื่องจากเป็นห่วงตาแก่นอร์แมนแต่ท้ายที่สุดก็โดนจับได้และถูกฟาดจนสลบเมื่อเรได้ตัวลูกสาวของตนก็รีบกลับขึ้นรถก่อนจะแผดเผาบ้านหลังนี้ทิ้งซะไม่สนใจว่าเจ้าหมาจะอยู่ด้านในมันก็เป็นแค่หมาชีวิตลูกสำคัญกว่าชีวิตหมาหมาซื้อตอนไหนก็ได้และเรพร้อมลูกน้องก็จากไปทิ้งเอาไว้แค่กองเพลิงที่มอดไหม้แต่แก่ณตอนนี้เขาก็ดิ้นรนหาทางออกแต่ก่อนจะออกไปเขาก็ยังไม่ลืมปล่อยเจ้าหมาตัวนั้นออกมาทำให้เขาเสียเวลาในการหลบหนีท้ายที่สุดก็ตกลงมาจากชั้นบนร่างกายสะบักสะบอมเต็มไปด้วยบาดแผลและเขาก็ได้หมดสติไปได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่ไฟที่มอดไหม้จะเข้าหาตัวเวลาผ่านล่วงเลยฟีนิกซ์ลืมตาตื่นอีกทีเธอก็อยู่บนเตียงนุ่มๆพร้อมกับชายที่นามว่าเรที่อ้างว่าเป็นพ่อของเธอทั้งสองได้สนทนากันเรดูเป็นมิตรและไม่กักขังเธอไม่มีแม้กระทั่งกุญแจประตูห้องก็ถูกเปิดออกเธอเลยถามกับผู้เป็นพ่อว่าหนูออกไปได้หรอพ่อก็ตอบว่าแล้วแต่จะออกไปก็ได้หรืออยู่ต่อเพื่อรู้ว่าตัวเองเป็นใครฟีนิกซ์ได้ตั้งคำถามกับคนแปลกหน้าว่าหนูมีพี่น้องหรือเปล่าพ่อก็ตอบว่าเสียใจหนูไม่มีแล้วหนูเกิดวันที่เท่าไหร่พ่อก็สามารถตอบได้แล้วแม่หนูล่ะชื่ออะไรพ่อก็ตอบว่าโจเซฟินแล้วหนูหน้าเหมือนแม่ไหมพ่อก็ตอบว่าเหมือนกันอย่างกะแก่แล้วก็ทาร่านั่นคือชื่อจริงของหนูถึงแม้พ่อจะสามารถตอบคำถามเธอได้หมดแต่ฟีนิกซ์หรือทาร่าตัวน้อยก็เลือกที่จะแบกเป้เดินออกจากห้องนี้พ่อเธอไม่ได้กักขังเธอจนเธอเดินลัดเลาะลงไปชั้นล่างจนไปถึงประตูใหญ่แต่ไม่ทันจะเปิดกลอนเธอก็ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะท่วงทำนองที่เธอคุ้นเคยเหมือนเพลงที่เธอเคยฟังตอนเด็กแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนคำกลอนที่ไพเราะบวกกับน้ำเสียงนี้มันยังก้องอยู่ในหัวทำให้เธอรู้ทันทีว่าคนที่ร้องนั่นคือแม่ของเธอแม่ของเธอยังไม่ตายแต่อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ได้แต่นั่งอยู่บนรถเข็นฟีนิกซ์หรือทาร่าแทบน้ำตาคลอเมื่อได้เห็นผู้เป็นแม่เธอปักใจเชื่อทันทีว่านั่นคือแม่ของตนจากบทเพลงที่เธอได้รับฟัง ท้ายที่สุดเธอก็ได้มีชีวิตที่สุขสันต์อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแต่ดูเหมือนว่าผู้เป็นแม่โจเซฟีนจะมีอาการไออย่างหนักแถมไอออกมาเป็นเลือดด้วยซึ่งสาวน้อยก็ได้แต่เป็นห่วงแม่พ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่ก็แค่ป่วยนะแต่ฟีนิกซ์ก็อยากรู้ว่าผู้เป็นแม่เป็นอะไรพ่อและแม่ของเธอเลยเล่าเรื่องราวว่าในบ้านเก่าของเราเรามีสวนเล็กๆอยู่ห้องใต้ดินเป็นสวนสมุนไพรไม่ต่างอะไรกับธุรกิจครอบครัวซึ่งนั่นก็หมายถึงเรเป็นพ่อค้ายาแต่ด้วยความที่รักการสูบอยู่เป็นประจำทำให้ผู้เป็นแม่เริ่มเสียสุขภาพจนสภาพเป็นอย่างที่เห็นและในวันที่เกิดเรื่องในห้องแลบของพวกเขาเกิดระเบิดทำให้บ้านมอดไหม้และทำให้เรมีโทษจำคุกถึง8ปีซึ่งนั่นก็เป็นต้นเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ฟินิกซ์ต้องเผชิญตกระกำลำบากถึงทุกวันนี้และแม่ก็ได้เปิดประเด็นว่าได้ข่าวว่าลูกเอาดอกไม้ไปให้แม่ที่บ้านเก่าลูกรักแม่มากใช่ไหมซึ่งฟินิกซ์ก็ได้แต่พยักหน้างั้นลูกคงช่วยแม่ได้คือเรื่องมันมีอยู่ว่าแม่ป่วยมากซึ่งคุณหมอก็ได้แนะนำให้เปลี่ยนหัวใจซึ่งแม่ก็มีเวลาไม่มากนานวันอาการยิ่งแย่ลูกไม่อยากให้แม่ตายใช่ไหมงั้นแม่ขอร้องเหมือนที่หมอบอกว่าแม่จะใช้หัวใจคนทั่วไปไม่ได้มันต้องใช้หัวใจที่พิเศษหน่อยอย่างเช่นหัวใจจากสายเลือดโดยตรงนั่นทำให้ฟินิกซ์รู้ทันทีว่าแม่ต้องการหัวใจของเธอแต่ไม่ทันจะไหวตัวเธอก็ได้หลับไหลเนื่องจากในน้ำส้มที่เธอเพิ่งกินมันมียานอนหลับอยู่ตัดภาพมาที่บ้านที่โดนเผาตาแก่โนแมนหนังเหนียวพอที่จะไม่โดนแผดเผาเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เขาอยู่ต่อเขาช่างโดดเดี่ยวเดียวดายมีแต่หมาของศัตรูที่อยู่เคียงข้างดูเหมือนว่าเจ้าหมาตัวนี้จะแปรพักมาอยู่กับเขาแทนแล้วตอนนี้ถึงแม้ตาแก่จะไล่มันไปยังไงเจ้าหมาก็ยังอยู่เคียงข้างไม่ยอมหลีกหนีไปไหนในขณะที่ทุกอย่างเงียบสงัดตาแก่ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งลอยมาตามลมเมื่อไปตามเสียงที่ว่าเขาก็ได้เจอเข้ากับรถของเฮอร์นันเดสพร้อมศพของเธอคนส่งต้นไม้คู่ใจของเขาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมงานนี้ตาแก่เลยสัตย์สาบานว่าจะช่วยล้างแค้นให้ซึ่งตาแก่ก็ได้หยิบกระดิ่งนั่นติดตัวมาด้วยเผื่อว่าจะใช้เป็นประโยชน์และเขายังเอาอุปกรณ์ส่วนท้ายรถเพื่อนำมาเป็นอาวุธในการต่อสู้ในใจมีแต่คำว่าหมากูตายลูกกูโดนขโมยบ้านกูโดนเผาไฟแค้นในใจเริ่มลุกโชนตัดภาพกลับมาที่ฟินิกซ์เธอรู้สึกตัวอีกทีก็อยู่บนเตียงผ่าตัดเรได้จ้างหมอเถื่อนเพื่อผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจซึ่งหมอกำลังจะลงใบมีดตัดผ่าหน้าอกของเธอในขณะที่ลงมือจู่ๆไฟก็ดับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานไม่ได้คงไม่ต้องเดาว่าเป็นฝีมือใครแต่คำถามคือมันมาที่นี่ได้ยังไงเรก็ได้แต่สงสัยจนกระทั่งเจ้าหมาของเขาเดินกลับมาที่ห้องมากินอาหารของมันเจ้าหมาได้แปลพักแต่มันยังจำบ้านเก่าได้เรรีบออกคำสั่งให้กับลูกน้องไปตามล่ามันและพาลูกกับเมียกูไปผ่าตัดที่อื่นเพื่อความปลอดภัยในขณะนั้นโจลูกน้องคนสนิทได้ไปดูห้องใต้ดินณสวิตช์ไฟ และตรงนั้นเองเป็นจุดที่ตาแก่ใช้โอกาสในการลอบโจมตีแต่โจมีไหวพริบพอที่จะหลบหลีกแถมเขายังมีปืนลั่นไกใส่ตาแก่ถึงแม้จะโดนแค่เฉียวๆแต่ก็สร้าง damage ให้ตาแก่ได้โจคิดว่างานนี้กินหมูแต่ตาแก่ยังไม่สิ้นฤทธิ์เขาใช้กระพวนที่ได้มาจากรถของเฮนาเดสยัดใส่ปากมันทำให้โจกระอักกระอ่วนเหมือนจะอ้วกออกมาจังหวะนั้นเองตาแก่ได้สวนการโจมตีกลับและฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้กับเฮนาเดสซึ่งมันก็แลกกับความเจ็บปวดที่เขาต้องรับณตอนนี้ห้องใต้ดินมีน้ำเจือนองจากกระสุนที่ตัดผ่าท่อน้ำเมื่อกี้ตาแก่ได้แต่นอนฟกด้วยความเจ็บปวดณจังหวะนั้นเองตาแก่สัมผัสได้ถึงแรงน้ำที่กระเพื่อมเนื่องจากมีลูกน้องอีกหลายคนกำลังมาตาแก่ไม่รอช้ารีบคว้าปืนลั่นไกใส่มันเพียงชั่วพริบตาลูกน้องกระจอกกระจอกทั้ง3คนก็โดนลั่นไกยิงตายแต่ดูเหมือนยังมีคนสุดท้ายที่รอดซึ่งเขาคนนั้นได้บอกตาแก่ว่าฉันไม่ชอบที่เจ้านายฉันทำฉันไม่อยากให้เด็กตายตอนนี้พวกเขากำลังจะย้ายที่ขึ้นบันไดด้านหลังไปและไปช่วยลูกสาวแกซะในหมู่โจรก็ยังมีคนดีเปิดโอกาสและชี้นำให้ตาแก่ไปยังเส้นทางที่ถูกต้องซึ่งตาแก่ก็ไม่ลังเลรีบทำตามคำแนะนำตอนนี้ชีวิตลูกสาวเขาสำคัญที่สุดและตาแก่ก็ได้ไปเผชิญหน้ากับเรฟินิกไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากมือของเธอถูกล็อกเข้ากับมือแม่ณตอนนี้ห้องที่กว้างใหญ่ถูกปกคลุมไว้ด้วยระเบิดควันซึ่งเรที่ไม่รู้ว่าตาแก่อยู่ไหนเขาก็ลั่นไกมั่วซั่วยิงไปมั่วหวังว่าจะโดนแต่สุดท้ายก็พลาดท่ากระสุนที่เขาลั่นไกไปหมดแม็กมีลูกหนึ่งที่พลาดท่าไปโดนภรรยาที่รักของเขานั่นทำให้เรยิ่งคลั่งตัดภาพมาที่โจเซฟีนภรรยาแสนรักของเรที่ถูกฆ่าตายโดยฝีมือของสามีที่รักร่างกายของเธอผลักไปโดนปุ่มควบคุมทำให้รถเข็นเลื่อนไหลฟินิกได้แต่ยื้อตัวเอาไว้ไม่อยากตกลงไปเบื้องล่างพร้อมกับแม่แต่สุดท้ายก็ยื้อเอาไว้ไม่ไหวร่างของแม่กำลังห้อยตรงเตงดึงเธอลงไปในขณะที่เธอไม่รู้ทางออกก็เห็นมีดอยู่ข้างๆเธอเลยคว้ามีดนั่นมาทีแรกก็ว่าจะตัดแขนตัวเองแต่ตัดแขนแม่ดีกว่าไหนๆแม่ก็ตายแล้วหนูน้อยกลั้นใจสู้ค่อยๆฟันแขนแม่ตัวเองอย่างใจเย็นแต่มันก็ช้าๆไม่ทันการท้ายที่สุดเธอก็ตกลงไปยังเบื้องล่างพร้อมกับศพของแม่ณเบื้องบนเรกับนอร์แมนกำลังต่อสู้กันอย่างเมามันซึ่งยังไงก็ตามคนแก่ที่มีประสบการณ์มากกว่าและถึงแม้ดวงตาของเขาจะมืดมิดแต่ชีวิตของฉันไม่มืดลงแม้ความรักยังเคยมีมั่นคงจะร้างไกลไม่หวนคืนกลับมาแต่กำลังวังชาที่ฝึกปืนมาตั้งแต่เด็กความเป็นหน่วยซิลยังอยู่ในสายเลือดตาแก่สามารถเอาชนะพ่อค้ายาและใช้นิ้วโป้งทั้งสองมือควักลูกตามันเพื่อล้างแค้นจากไฟแค้นที่สุมอยู่เต็มอกถึงแม้เขาจะชนะในศึกครานี้แต่ตาแก่ก็บาดเจ็บบ้างพอสมควรเขาไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกต่อและเมื่อรู้ว่าฟินิกซ์กำลังเข้ามาใกล้ตาแก่ก็บอกว่าอย่าเธอไม่คู่ควรกับการอยู่กับฉันเธอไม่ใช่ลูกของฉันด้วยซ้ำฉันทำเรื่องเลวร้ายมากมายซึ่งมันไม่คู่ควรกับการเป็นพ่อคนโดยเฉพาะเด็กอย่างเธอเดินจากไปฉันซะและไม่ต้องหวนกลับมาปล่อยให้ฉันตายอยู่ตรงนี้เธอจะได้มีอิสระเจ้าหนูน้อยฟินิกซ์ได้แต่มองตาแก่ค่อยๆหมดลมหายใจอย่างช้าๆในขณะนั้นเองเด็กน้อยได้ยินเสียงกรีดร้องจากตาแก่ทำให้เธออดใจไม่ไหว ต้องหันกลับมาเพื่อมาช่วยเหลือ เมื่อได้เห็นว่าตาแก่กำลังโดนทำร้าย เธอก็ใช้มีดตัดผ่าพ่อของตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้มีพระคุณ ถึงแม้ตาแก่คนนี้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ความรักที่เขาเคยมี ความห่วงใยที่เคยเลี้ยงดู ความรู้ความสามารถที่คอยสั่งสอนทำให้เธอเติบโตและเป็นเธอในปัจจุบัน แต่ถึงแม้ฟีนิกซ์จะรักตาแก่มากแค่ไหน คนเราเกิดมาเพื่อจากลา มีพบก็ต้องมีจาก โชคชะตานำพาให้เราเจอกัน แต่เวรกรรมก็ทำให้เราต้องพลัดพราก เนื่องจากตอนนี้ตาแก่เริ่มมีลมหายใจที่โรยริน แต่อย่างน้อยๆตาแก่ก็มีความสุขที่ได้นอนตายบนตักลูกสาวที่เขารักมากที่สุด ซึ่งท้ายที่สุดฟีนิกซ์จำต้องจากลาพ่ออันเป็นที่รัก พ่อที่ไม่ได้ผูกมัดกันทางสายเลือด พ่อที่เธอเคารพรักมากที่สุด ก่อนที่เธอจะกลับไปใช้ชีวิตตามประสาเด็กปกติทั่วไป เข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.1 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย